มีไผเคยกินมันชนิดนี้แน่เนาะจ้า บ้านน้องก๊อฟเอิ้นมันมือเสือ แต่บางคนก็เอิ้นว่ามันเลือดนก มันมือเสือสามารถเอาไปเฮ็ดได้หลายเมนู บ่ว่าสิเป็นของคาวของหวาน แต่คนส่วนใหญ่สินิยมเอาไปเฮ็ดของหวาน เพราะมันชนิดนี้สิมีเมือกหลายเด้อพี่น้อง มื้อนี้น้องก๊อฟก็สิเอามันมือเสือไปเฮ็ดของหวานคือกัน เพราะอีพ่อกับอีแม่เพิ่นบอกว่าอยากกิน บ่ได้กินโดนแล้วเพิ่นว่า จัดไปจ้า อันดับแรกน้องก๊อฟก็สิก่อไฟขึ้นก่อน เพราะมื้อนี้ใช้เป็นเตาถ่าน ย้อนว่าหอบครัวมาเฮ็ดหวานมันมือเสืออยู่ท่งนา อุปกรณ์ที่ใช้บ่ค่อยสะดวกสบายปานใด แต่ได้บรรยากาศดีคักพี่น้องจ๋า ระหว่างที่ถ่าไฟติด น้องก๊อฟก็สิเอามันมือเสือไปล้างน้ำก่อน เพราะอีพ่อเพิ่นขุดมาใหม่ๆ ก็เลยมีขี้ดินติดหลายค่ะ หลังจากนั้นอีแม่เพิ่นอาสาผานเปลือกเอง เพิ่นว่าเนื้อมันมือเสือข้างในสีม่วงงามคักพี่น้องจ๋า หลังจากอีแม่ผานเปลือกเสร็จ น้องก๊อฟก็จะหั่นมันมือเสือเป็นชิ้นแบบนี้ ถ้าพี่น้องมักชิ้นใหญ่ก็สามารถหั่นชิ้นใหญ่กว่านี้ได้เด้อจ้า ส่วนโตน้องก๊อฟมักกินชิ้นน้อยๆ เนื้อมันสิเปื่อยดี แล้วก็ใช้เวลาต้มบ่โดน หลังจากที่หั่นเสร็จน้องก๊อฟก็สิเอามันมือเสือไปล้างน้ำอีกสองรอบ เพราะมันมือเสือสิมีเมือกลื่นๆ หลายคักพี่น้องจ๋า ถ้าสิเฮ็ดกินน้องก๊อฟแนะนำให้ล้างน้ำออกซะก่อน ผู้ใดที่มักให้น้ำหวานมันข้นๆ ก็สามารถล้างจากน้ำเดียวก็ได้จ้า หลังจากที่เฮาล้างมันเสร็จน้องก๊อฟก็สิเทน้ำใส่หม้อแล้วก็นำไปตั้งเทิงเตาถ่าน จากนั้นน้องก๊อฟก็สิเทมันมือเสือลงไปในหม้อแบบนี้เลย บ่จำเป็นต้องรอให้น้ำเดือดเด้อพี่น้องจ๋า เพราะเฮาต้องใช้เวลาต้มมันมือเสือประมาณ 20 ถึง 30 นาที ซ้ำเพิ่นสิเปื่อย หลังจากนั้นคนเล็กน้อยแล้วก็ปิดฝาหม้อจ้า ถ้าให้เว้าถึงชีวิตบ้านนอกมันก็ดีเด้พี่น้อง ชีวิตที่บ่ต้องแข่งขันกันกับไผ หากินหาอยู่แบบง่ายๆ ใช้ชีวิตแบบบ้านๆ มีอิหยังก็กินอันนั้น ที่สำคัญห้องบ่ต้องเช่า ข้าวบ่ต้องซื้อ หลังจากผ่านไป 20 นาที น้องก๊อฟก็จะเที่ยวเปิดฝาหม้อแล้วก็ตักฟองออกให้เบิด ส่วนวิธีการสังเกตว่ามันเฮาสุกหรือบ่สุก ให้ลองตักมาชิ้นหนึ่งแล้วใส่กระบวยตัดเบิ่งแบบนี้ ถ้าขาดก็แสดงว่ามันมือเสือเฮาสุกแล้วพี่น้องจ๋า ส่วนวิธีการปรุงน้องก๊อฟสิใส่น้ำตาลทราย 3 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำตาลบักพร้าว 3 ช้อนโต๊ะ เพื่อความหอมหวาน จากนั้นน้องก๊อฟสิใส่เกลือลงเล็กน้อย 1 ช้อนชา แล้วก็คนจักหน่อยให้เครื่องปรุงเพิ่นเข้ากัน ขั้นตอนสุดท้ายน้องก๊อฟก็สิใส่หัวกะทิตอนสิปรุงหม้อ เพราะสิเฮ็ดให้กะทิของเฮาบ่แตกโต หวานมันมือเสือของเฮาจั่งเป็นตากินจ้าพี่น้องจ๋า เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง หวานมันมือเสือตักใส่ถ้วยฮ้อนๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ถ้าผู้ใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องก๊อฟนำแน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ